โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งตื่นมานะครับ ก็ต้องขออภัยที่เสียงมันอาจจะ แบบแหบๆหรือไม่ก็เสียงมันไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นมาด้วยต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ เกมได้มีการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีของรางวัลที่แจกเยอะมากเลยนะ ที่ผมเข้ามาดูตอนแรกนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูอันแรกเลยนะครับ อันแรกที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็น quiz นะครับ ก็เล่น quiz นะครับเนาะตอบถูกก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรนะครับ ก็ตอบถูกครบ10 ครั้งก็จะได้เพชรตามนี้นะครับ เป็นกิจกรรมแรกนะ ก็จะเดี๋ยวรอนะครับ ก็นี่ให้เรากดไปตามนี้จะมีคำถามนะครับ แล้วเราก็โหวตไปเราโหวตตามคนที่เขาโหวตกันก็ได้นะครับ <laughs> เนาะได้รับ potion ด้วยนะ รอเวลานะครับโหวตไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น mission เกมนะครับ mission เกม 48 mission นะครับ ก็ mission แรกเราสามารถรับเพชรฟรีได้ 50 เพชรนะครับ mission ต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ ก็ได้ 50 เพชรเหมือนกันให้เราทำคะแนน 500 ล้านก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ 48 mission นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก็จะเป็นโหมด mission ที่เข้ามาเนาะ mission ความทรงจำ ต่อไปนะครับก็จะเป็น mission เก็บเยลลี่โถน้ำผึ้งนะครับ ก็จะเก็บได้ตามด่านเลยจะ drop ตามด่านให้เราเก็บนะครับครบก็มาแลกเพชรแลกตัวละครได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับได้ 1,500 เพชรแล้วก็จะเป็นกิจกรรมนี่นะครับ กิจกรรมบิงโกนะครับ ก็ให้เราทำภารกิจนะครับ ให้บิงโกนะ ผมไม่รู้นะว่าจะมีแจกตัวละคร บูพายหรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะ ถ้าเราทำบิงโกจะมีแจกหรือเปล่านะครับ อ่ะก็เป็นภารกิจนะครับ breakout บ้างอะไรก็ว่ากันนะครับ ก็มีมานะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ5วันนะครับ 5,000 เพชรนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนใหม่อีกแล้วนะ หลายคนนะครับ ก็ใครที่ไม่รู้ว่าทำไง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงข้างบนนะ แปะไว้ให้นะครับ ไปดูกันได้ว่าทำยังไงนะครับสำหรับคนที่มีมือถือ2เครื่องนะครับ หรือไม่ใช้ในคอมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะครับ อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นของขวัญเช็คชื่อแบบใหม่นะครับเนาะเป็นรางวัลเช็คชื่อ 30 วันแบบใหม่ ประมาณนี้เลยได้รับเพชรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัล ข้างหลังค่อนข้างดีเนาะอ่ะโอเค อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยว มาในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น skin นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแลก skin ตัวละครแสงจันทร์นะครับเนาะ อ่ะ ชึบ นี่นะครับ มีเยลลี่ skin season ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอแลกไว้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ โอเค ชึบนะครับ เยลลี่ skin season นะครับเป็นบล็อกคล้ายๆบล็อกสี่เหลี่ยมเลย <laughs> แต่สวยนะสวยในมุมผมว่าสวยดีสวยดีครับผมสวยดีเนาะ เหรียญกิวแล้วเกือบหมดนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว มานะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่า skin มาหรือยังนะครับอ่ะ ชึบ ไม่ใช่นี้ดีนะครับ อ่ะกาชาเนาะไปเดี๋ยวผมไปดูว่าผมมีไอ้นี่เท่าไหร่นะครับมีอยู่ 4,700 หรออ่ะสุ่มเล่นๆไปสักหนึ่งครั้งละกัน นี่ไงเห็นว่ามีตั๋วสุ่มการันตีใช่ปะ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจนะครับว่าหาได้จากไหนเนาะส่วนตั๋วสุ่มการันตี epic นะครับเป็นตู้มาเลยเนาะโอเค มา สุ่มไปสักหนึ่งครั้งนะครับเรียกดวงก่อนนะยังไงเราก็แลกอยู่แล้ว <laughs> เผื่อได้ไงเผื่อสุ่มรอบเดียวแล้วได้อะไรประมาณนั้นไปนะครับ โอ้ไม่ออกนะครับอ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน ชิบ ได้อะไรอ่ะวิ Roblox Iron นะครับ skin rare นะครับผมโอเค skin epic super epic นะฮะได้อยู่ มุมพายเอ้ามุมพายเกรด epic เองเหรอ <laughs> อ่ะไปเผื่อเจอมุมพายเนาะ ชึบ โอ้ไม่วิ่งเลยอ่ะ เจอบูมพายปะ เจอไหม เจอไหม เจอไหมเจอไหมบูมพายปะบูมพายปะ ไอ้ได้บูมพายแล้วสุ่ม2ครั้งเองโอเค ครบแล้วครบแล้วนะครับมาใส่ skin ไปเลยนะครับได้บูมพายมาแล้ว อ่ะโอเคนะครับก็ หลายคนอาจจะรอคอยเราก็แลกไปเลยละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมเนาะ พอลืมตาก็พบว่าเป็นพื้นที่เต็มไปด้วยแสงนะครับโอ้โห180 ดาวนะครับรู้สึกเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเก็บดาวไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เราได้เสียงเพลงด้วยอะฟังเพลงดิ อันนี้เหรอ เอ้าเราได้เสียงเพลงไม่ใช่เหรอ อ๋อเป็น skin เพลงล็อบบี้เดี๋ยวแป๊บนึงไปเปลี่ยนล็อบบี้ก่อนนะครับ นี่หลายคนอาจจะอยากเห็นล็อบบี้กันเนาะอ่ะ ใช่ปะนี่ไง หลายคน หลายคนอาจจะเห็นเราอยากเห็นล็อบบี้นะครับไป เดี๋ยวเราไปที่ highlight skin เลยนะครับ นี่นะครับกด skin นะครับใส่ skin โอเคอะ นี่เลยเป็นไงทุกคนโอ้โห สุดยอดนะครับเปล่งประกายเจิดจ้านะครับผม เฮ้ย <laughs> ในที่สุดนะครับ ID ผมก็มี skin สีทองนะครับเนาะหลังจากที่ผมรอมานานในที่สุดผมก็มี skin สีทองกับเขาสักทีนะครับใส่ skin สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมขอไปรับเพชรจากหมดพวกนี้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้เล่น <laughs> ได้เท่าไหร่เอ่ย600เพชรนะครับอ่ะโอเค เราไปเล่นสนามแข่งกันสักหนึ่งเกมเนาะ อุ้ย 1,500 เพชรด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเอาแค่พอผ่านแล้วกัน ค่อยว่ากันเรื่องสมบัติใหม่นะครับเนาะไป เดี๋ยวไป Cookie Challenge ไปรับเพชรก่อนเดี๋ยวเราไปเล่นกันสักหนึ่งเกมนะครับ Top 5ทั้ง2อันเลยเนาะโอเค กดรับมาเลยครับ ชึบ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นสนามแข่งสักหนึ่งเกมเนาะ ชึบนะครับหลายคนอาจจะอยากเห็นนะครับเนาะก็ ตัวละครจะดีขนาดไหน <laughs> นั่นเองนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ Challenger 2 นะก็พยายามไต่อยู่นะครับผมจะไต่ได้หรือเปล่า <laughs> แล้วมีด่านใหม่มาด้วยนะครับแท่นบูชากลางป่าลึกเนาะอ่ะ ค่อยว่ากันนะครับ ขอเป็นด่านใหม่ได้ไหมมาด่านใหม่มาเลย เอ้ยด่านใหม่เลยโอ้โหมาถึงจัดด่านใหม่5ดาวให้เลยเหรอ <laughs> ทำจริงนะเดี๋ยวผมเอาแบบเล่นแบบไอ้นี่เลยนะเล่นแบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับที่ผมคิดไว้นะครับก็ แบบนี้ไปเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ตัวจะลดหรือเปล่านะครับผมเนาะสมบัตินี่ผมให้เป็นสมบัติทำแต้ม3ชิ้นละกันเพราะว่า ตัวละครแสงจันทร์ตัวละครเลือดค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมให้เขาเป็นสมบัติทำแต้ม3ชิ้นไปก่อนละกันเนาะ เลือดค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เอ้ยลืมเปลี่ยน skin เยลลี่ season ให้ดูมาเปลี่ยนทันอยู่นะครับเนาะเผื่อหลายคนอยากเห็น skin season กิลเนาะ เดี๋ยวไปรับเพชรอีก200เพชรนะครับรับเพชรอีก200เพชร ชึบ อ่ะนี่นะครับ200เพชรติดตั้งเซตไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววิ่งไม่ทันนะครับไป คนที่ปลุกฉันขึ้นมาคือเธอเองนี่เธอนี่เอง มานะครับ180ดาวเล่นให้คุ้มที่สุดนะครับอุ้ยแต่ skin สวยนะนี่นะครับสวยมาก อะไรเนี่ยมาถึงก็เล่นพลาดแล้ว <laughs> มานะครับ โอเคนะครับ โอ้ย skin มันแปลกตาดีแฮะมันเป็นบล็อกอะ <laughs> เนาะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอะนะครับแปลกตาดีนะครับชึบ โอ้ยมาถึงก็ตกแล้วอะ <laughs> โอ้ยด่านยากอะเนี่ยยากอยู่นะครับ น่าจะทันอยู่มั้ง5 นาทีมาเดี๋ยวเราผมขออนุญาตตั้งใจเล่นนะครับอาจจะไม่ได้พูดนะเพราะว่าผมยังไม่รู้ด่านนะเป็นด่านใหม่อะครับพยายามต้องมองสิ่งกีดขวางนิดนึงนะครับ ชึบโอเค ผมจะดูดีว่าทางทีมงานเขาแก้เรื่อง speed หรือยังนะครับเพราะว่าจะมีบางช่วงอ่ะที่แบบ ตัวละครมัน speed เดินไปเองนะเนาะไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะครับเลยมาลองเล่นสนามแข่งให้ดูด้วยนะครับ ชึบ ไม่ชนอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับชนก็ชนนะครับ ถ้าแก้แล้วนี่เรามาโอ้โหวิ่งสนามแข่งได้เลยนะเนี่ย โอเคนะครับ ชึบ อุ้ยชนอีกแล้ว <laughs> ว่าทำไมชนบ่อยจังนะครับโอ้ยตายละคะแนนไม่น่าดีให้ชนทั้ง2รอบนะครับ อาจจะต้องใส่เครื่องยนต์มาก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเอามากันชนไว้ก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกนะครับผมอันนี้มาลองเล่นเฉยๆนะครับ โอ้ยด่านใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับด่านใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน บูมพายมาครับ นี่หลายคนอาจจะคิดถึงนะครับตัวละครบูมพายเนาะก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าแต้มดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมชนไม้แรกไปนะครับแต่ดูจาก ลวดทรงองค์เอวแล้วนะครับเมื่อกี้เราเก็บขวดเลือดได้1ขวดเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะยื้อ skill สุดท้ายทันหรือเปล่าถ้ายื้อทันนี่อาจจะ work นะแต่ถ้ายื้อไม่ทันเดี๋ยวต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขวดเลือดเหลือเนาะ เฮ้ยโอ้โหรอบสุดท้ายทันนะเนี่ยเอ้ยตรงนี้ยากอยู่นะเนี่ย โอเคนะครับโอ้โหได้490ล้านคะแนนแบบ <laughs> โอ้โหโดนปั๊มตาระดับ C ให้เลยอะ <laughs> ขำตัวเองจริงๆนะฮะอ่ะ โอเคนะครับผมก็ อันนี้573ล้านวิ อันนี้ใช้เครื่องยนต์เนาะเซตใช้เครื่องยนต์ได้573ล้านนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาหน้านี้ก่อนนะครับ รับรางวัลนะครับ ภารกิจต่อไป500ล้านอีกแล้ว <laughs> อ่ะ โอเคนะครับผมก็มีตัวละครใหม่เข้ามา1ตัวนะครับซึ่งตัวละครเนี่ย ผมยังคิดอยู่นะครับว่าผมอาจจะยังไม่ปั้นนะเพราะว่าผมจะ ดองของไว้ปั้นตัวละครอีก1ตัวที่จะเข้ามาเดือนหน้านะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมว่าแสงจันทร์เนี่ยน่าจะเล่นได้อยู่นะครับน่าจะโหดกว่าตัวละครที่บัฟเอาเข้ามานะแต่ตัวละครถามว่าหน้าปั้นหน้าหลักไหมหน้าหลักอยู่นะครับแต่ ผมอาจจะไม่ได้ปั้นนะเพราะว่าเนี่ยตัวละครเนี่ยครับอาจจะเอาแค่ทำผ่าน challenge เฉยๆนะครับเนาะ ก็ อาจจะไม่ทำอาจจะไม่ได้ปั้นตันเนาะตัวละครนี้นะอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนที่หลายคนสงสัยนะครับว่าจะปั้นตัวละครแสงจันทร์ดีหรือว่าจะดอกบัวดีนะครับผมในมุมนี้นะในมุมผมนะถึง ตอนนี้ผมจะยังไม่รู้เรื่องคะแนนแน่ชัดนะครับว่าตัวละครไหนเนี่ยทำคะแนนดีกว่ากันนะครับแต่ผมก็ยังแนะนำนะครับว่าใครที่ปั้นดอกบัวมาเวล10ขึ้นไปเนี่ยปั้นต่อไปเลยนะครับเพราะว่าดอกบัวก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเชื่อผมนะครับส่วนคุกกี้แสงจันทร์เนี่ยให้ปั้นสำหรับคนที่พอมีของจริงๆอ่ะคือคนที่มีของมีตัวละครตันอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นไปทำ candy แค่เวลไปแบบมี candy เวล3เวล4แล้วเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงเวล14 10 13 14ขึ้นไปเนี่ยหรือว่าสัตว์เลี้ยงตันแล้วเนี่ยให้ทำนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เหนื่อยทรัพยากรเราด้วยนะครับหรือว่าแล้วแต่เรานะถ้าเราชอบ skin เราก็ปั้นมาก็ได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อาจจะพูดน้อยนิดนึงต้องขออภัยเพราะผมเพิ่งตื่นด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ